อุงเอิงตอบแล้วเป็นอะไรกับสไปร์ SPD หลังถูกโยงชอบเลียนแบบ ล่าสุดเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ อุงเอิงได้ทำการเปิดช่อง YouTube ของตนเอง โดยใช้ชื่อช่องว่า อุงเอิง มาพร้อมกับคลิปแรกที่จั่วหัวมาอย่างน่าสนใจว่า อุงเอิงตอบทุกคำถาม เคลียร์ดราม่ากับ SPD เริ่มจากมีคนเข้ามาถามชื่ออุงเอิง ว่ามีความหมายอย่างไร เจ้าตัวตอบว่าจริงๆชื่อเอิง มาจากภาษาฝรั่งเศสแปลว่าหนึ่ง แต่พอมาทำ YouTube ก็อยากมีชื่อสองพยางค์บ้าง ซึ่งชื่ออุงเอิง เป็นชื่อที่สไปร์ SPD เรียก ต่อมาก็ได้ตอบคำถามที่หลายคนรอคอยและสงสัยว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นอย่างไร ทางด้านสไปร์ก็ได้ออกมาบอกเองว่า รู้จักกับอุงเอิง ผ่านทางเพื่อนของเพื่อนสามทอด เพราะเคยเรียนอยู่โรงเรียนเดียวกัน เห็นกันผ่านๆตลอด แต่ตอนที่สไปร์อยากทำบริษัท โดยการเปิดช่องลูกๆก็มีการทักไปหาเพื่อนหลายคนมาก ประมาณ หกถึงเจ็ด คน แต่เลือกเพียงแค่หนึ่งคนที่มีความสามารถมากที่สุด ซึ่งอุงเอิงก็ทัศนคติดี ไม่กลัวกล้องด้วย ช่องอุงเอิงถือเป็นช่องลูกช่องแรก ขอขอบคุณข้อมูลจาก ที นิวส์ ขอบคุณค่ะ